เชฟ
นี่นักร้องหรือว่าไม้มงคลฮะ
สุสมรอุดรธานีค่ะ
อ๋อ ผมเห็นเขาตอนนั้นผมไปที่จังหวัดอุดรธานีก็ไปนั่งกินส้มตำอยู่ที่ร้านข้างๆทุ่งศรีเมืองนี่เดินเข้ามาเห็นไหมอาจารย์ขาหนูร้องเหมือนจินตลาหนูพูดเหมือนจินตลาท่าทางมันเหมือนจินตลาเลยเขาบอกเออเขาบอกเหมือนเหรอหนู เอาลองสักหน่อยที่สักหน่อยที่เขาบอกว่า
แตงโมแตงโมแตงโม แตงโมโรคตะระบันครับประทานถูกออกถูกใจแตงโมจินตลาทำไมแตงโมจินตลาทำไมหาดูก็ได้เนื้อแดงจะไรครับประทานราคาไม่แพงครับประทานราคาไม่แพง
อีกคนหนึ่งถือว่า แหม่เป็นขวัญใจ กรรมกรขวัญใจแรงงานขวัญใจคนสู้เลยนะคนนี้มอนพี่ลมไพ
จากแดนอีสานบ้านเกิดเมืองนอน มาเล่นละครบทชีวิตหนัก จากพ่อแม่มา
อันนี้ชื่อเล่นชื่อไอ้มอนไอ้มอนขายไม่ยงห่างอยู่
มะยงชิดอยู่แล้ว
โอ้
นี่มันไม่ยง
โหขายมะยงชิดอยู่เดินนะ
นี่อาจารย์ที่จัดให้เต็มที่เลยนะฮะ
ชอบจริงๆครับผมเห็นหน้าผม
น่ารัก
กำลังขายมะยงชิดอยู่เห็นหน้าผม
มะยงห่าง
ใช่อาจารย์ถลาคณะมุกกอบป่ะครับ ใช่ไอ้น้องมีอะไรเหรอ
อาจารย์ดัง
เขาร้องเพลง แนวเสียงของดาวบ้านดอนน่ะแต่เขาร้องเพลงของไม้พิรมพรนะเพลง ละครแห่งชีวิต
ละครชีวิต
แต่เสียงเขาเป็นดาวบ้านดอนนี่ครับ ฟังแล้วแบบกินใจมากเลยฟังเฮ้ยเด็กคนนี้มันทำได้ไงวะมองเฮ้ย จัดแสง
จากเด่นแสนแมนเกิดเมืองนอน แม่เล่นละครบทชีวิตแม่
โอ้ หัวใจกระดาษร้องแบบดาวบ้านดอนก็ได้เลย
เธอ หัวใจก็ได้ เบาๆก็ได้ เบาๆก็มี เทความไว้วางลงไว้ตามสาย
อย่างสุราเนี่ยก็ร้องได้หลายแนวนะ
สุระ
ไอ้16 ปีความหลังอ่ะ16 ปีแห่งความหลังที่ร้องเป็นสันเพชรอ่ะ
16 ปี
16 ปี มันขึ้นไม่ไหว
เรายังมีนักร้องอีกท่านหนึ่ง
ท่านหนึ่ง
ใครอ่ะโอ้โหอาจารย์
อาจารย์เลือกลูกศิษย์นะ
เอางี้ดีกว่าเรียกเขามาเองดีกว่าไปเลยมา
ทุกวันเธอพาความเสียใจมายืนข้างๆฟังเพลงดูหนังขอเพียงแค่บอกเธอ take care อย่างดียังเป็นเหมือนวันที่แรกเจอ ได้รักจากเธอสุขใจจนล้น เธอดีขนาดนี้ ก็คงต้องยอมหมดใจ ให้เก่งมาจากไหนก็ต้องจำนน เธอทำให้ขนาดนี้ฉันคงหนีเธอไม่พ้น นี่คือเหตุและผลที่ฉันต้องรักเธอ นี่แหละคือเหตุผลที่ฉันนั้นรักเธอ
ลูกศิษย์อาจารย์ใช่ไหม คุณเอิญนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ ตอนนี้ลูกศิษย์หนึ่งคน
หนึ่งคน
สี่ชีวิต
สี่ชีวิตเห็นไหมอาจารย์เขาขี้เหล็กขี้เหล็กความสามารถสุดยอดนะบอกเขาว่าให้ร้องเพลงอะไรเนี่ยร้องได้หมดนะ
ใคร
ทั้งสี่คนนี้เลยให้ร้องเพลงเกี่ยวกับหนู
หนูไม่รู้
โอ้กำลังคิดเลยเนี่ย
จุกรูหนูเป็นสาวแล้ว หนู โรงเรียนคน
นึกถึงแม่พงศิษฐ์มาลีดกีตาร์อยู่เนี่ย
เนื้อมารีเป็นลูกแม่เมียวลูกแม่เมียว
เล่นขึ้นมาดีเลย
มีหนูปะล่ะ
ก็มีไง
มีไง
มีเขามีหนู
มีหนู
เอางี้เป็นเกมเลยดีกว่าไหม
ได้
เอาเป็นเกมเลยเกมเอา3 คนหรือ4 คนดี
เอา3ดีกว่า
เอางั้นเป็นเกมแล้ว เดี๋ยวอาจารย์ถลาจะเป็นคนแบบเนี้ยแต่กี้นี่ที่จะมีคำต่างๆมาให้คนไหนจะพลาดเป็นคนแรกไปเขียนเลยครับ เขียนเลยแล้วปิดไว้เลยครับปิดไว้เลยปิดไว้เลยครับไม่ให้คนอื่นรู้แล้วออกมาเลยครับใครเขียนเสร็จแล้วปิดว่าออกเลยครับ
เริ่มนะครับ
เริ่มเลยครับ
ทหาร
ค่ำคืนฉันยืนเดียวดายกอดปืนแนบใจวนเจอในลมหนาว
เดี๋ยวก่อนมันมีทหารเหรอ
ลองโอ้มี เข้าตรงนี้เลยเป็นทอทหารอดทนหากินผู้คนพิทักษ์ถิ่นแดนไทย
ทัพบกทัพเรือตำรวจทัพบกทหารก็เหรอทหารมาทัพบก
ไม่มีคำว่าทหาร
อ๋อไม่ถามเฉยๆกัน ถามก่อน ทหารใหม่บอกมือย่อยๆบอกน้อยจะไปชายแดนจำจากล้างไกลแฟน2 ปีกลับมาอันนี้ยังไม่มีทหาร ฝึกอีกแล้วนะเราตั้งแต่เช้าจะค่ำครูเขาสั่งให้ทำจำต้องก้มหน้าทนเราเป็นเพียงทหารเป็นคนจนให้ลูกในพันใช้หลานไหนโถเราแค่พลนะทหาร
ดูของหนูไปสั้น
ๆเอาสั้นๆอ่ะ
อดทนจะตายแต่เป็นทหารอดทน เรื่องโฆษณาอดทนจะตายแต่เป็นทหารอดทน
นอหนู
นอนแม่นกเขาคู จุกจุกงูโอ้ยนี่นึกถึงเมีย
น้องเอ๋ยฟังพี่
รักกันมา 5 ปี
นอนคิดถึงเขา แต่เราไม่มีโอกาส
ขอพัน
เพียงพี่ได้พบสบตา
น้องพี่คนนี้นั้นมีแต่
ไป
พักสายตาเธอนะคนดี
ดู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 มันทำไมถึง
ดำดาดีดำดาดีดำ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 ดาดีดำดาดีดำ
ไป
ดูไม่ดูดูไม่ดูดูไม่ขึ้นตา ดูไม่ดูดูไม่ดู
จอกัน
จักรยานของน้องอย่างแบน
1 2
จืดจืด
3 4 5 6
จากปากช่องมา มันผ่านตั้งแต่จืดจืดจืดแล้ว
1 2 3
นี้นานยาวนานขอ พอ
รอลิงลมหมดใจลมหมดใจเลย
ลมหมดใจรอเรือ
นับ
1รออะไรเนี่ยรอลิง
รอลิงรอลิง
2
ลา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 
เสียงนาน
ลิงไม่จับมือเสือ เสือไม่จับมือลิง
จับกันไม่เบื่อ
ลิงลิง
เสียงนาน
ลิงไม่จับ
เสียงนาน
ลิงไม่จับมือเสือ เสือไม่จับมือลิง
จับกันไม่เบื่อ
ลิงลิงลิงไม่ใช่ลุง ลุงลุงกางเกงลิง
ตุ๊กกี้
จ้า
เอาเพลงไทยอ่ะ
เอ้าเพลงคุณลุง
เอ้าซันต้าไง
ลุงซันต้า
ลุงซันต้าไง
อ๋อเหรอ
เข้มซันต้าไง
อ๋อนะครู
นับ
1 2
เฮ้ย หอนะฮูเฮ้ยนี่มันเพลงอะไร โอ้ยก็ไม่เข้าใจ โอ้ยเกือบตาย
1
เฮ้ยเฮ้ยนั่นมันเปิดเครื่องดีกว่า เฮ้ยมันเปิดเครื่องดีกว่า
หากันมาได้กา หากันมาได้
มอมา
มีเฮียมีเมียพี่ต้องมา
1 2
มีคนเขาทำให้เศร้า ที่สงสารเรา
แมงมุม แมงมุม แมงมุมให้ยมหัวใจ
วอแหวน 1 2 3 4 5
วอแหวน
6 7 9แล้วนะ
10ไปเลย
ใครตอบใครเนี่ย
เจี๊ยบตอบพี่โหน่งไอเนี่ยตันง่าย
เดี๋ยวมาดูใครตอบว่าเป็นอ้าวโหน่ง รับคะแนน
คะแนน
อ้าวมาของเจี๊ยบนะครับเป็นพี่โหน่ง 1 คะแนนโอ้โหนี่แม่นจริงๆลีน่า
เป็น
พี่เจ โอ้โหตกลงยังไม่ได้อยู่คนเดียวนะบวย 1-1เรียบร้อยเลยอ้าวขอบคุณน้องเอิญด้วย
น้องเอิญ
น้องเอิญด้วยนะ
ค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะจากเครื่องสำอางเทวีขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
มาทีนึงด้วยโอ้โหยาวยืดเลยทางด้านโน้นเลยนะขอบพระคุณด้วยนะครับ
เราไปที่ตู้มหาสมบัติกับกาแฟเบอร์ดี้ 3 in 1 ค่ะ
เรามีเปล่าไม่มีเก็บไว้ที่บ้านไม่มี
เดี๋ยว
ต่างจังหวัดไม่ได้เลย
นี่
ใส่ต้องใส่
ก็ถ่ายรูปดีเนาะ สรุปคะแนนอีกทีนะคะคุณไอซ์ตอนนี้มีแล้ว2คะแนน
2คะแนน
และคุณเจี๊ยบก็มี2คะแนน ส่วนคุณตีน่ายัง0คะแนนค่ะ
ตู้มหาสมบัติครับ
นะคะตู้มหาสมบัติกับกาแฟเบอร์ดี้ 3 in 1 ค่ะ
มาเลยประสบการณ์ ครั้งนี้จะเป็นอย่างไร
เปลี่ยนไหมคะเปลี่ยนไหม
เปลี่ยนหน้าแล้วพร้อม ไปเลย ไปเลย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 เอาละครับรอดีๆรอดีๆรอดีๆอย่าปล่อยอย่าปล่อยอย่าปล่อย รอดีๆรอดีๆรอดีๆ ดีมากดีมากดีมากอย่าหยุดอย่าหยุดอีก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 ไปเรื่อยๆรอไว้รอไไว้รอไว้รอไว้รอไว้ดีๆ จับกลางไว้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 ดีมาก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 ใจหยุดเอ็ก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 โอเคโอเค
โอ้มีแบงค์พันด้วย
มา
ของใหม่นี้นะคะ 5,910 บวกของเดิม 2,570 ตอนนี้มี 8,480 ค่ะ
เอาละ ไปศึกสุดท้ายนะฮะชิงร้อยชิงล้านนะฮะหากันก่อนนอนจะเรื่องอะไรกันครับ
เดี๋ยวได้รู้นะคะแต่ดูคะแนนกันก่อนตอนนี้คุณไอซ์มี2คะแนนค่ะ และคุณเจี๊ยบนะคะ2คะแนนค่ะ
2 คะแนนเท่ากันครับ
คุณตีน่าก็อย่าง0คะแนนค่ะ ขุดขึ้นมาหารอบนี้สนับสนุนโดยเครื่องดื่มฉลามค่ะ
มีอีกหนึ่งคะแนนสุดท้ายเก็บรักษาให้ดีหาให้เจอยังไงครับครั้งนี้
ต้องทายกันมานะคะ เรื่องนี้เราขุดขึ้นมานานแล้วเป็นเรื่องของการถูกแกล้งถามว่ามีสิ่งหนึ่งที่นำมาแกล้งกันเป็นอะไรโดนแกล้งกันทั่วโดนเอาขึ้นมาเลยนะ
อ๋อมาแกล้ง ทุกคนโดนหมดเลย มันคืออะไร
กระเป๋าสตางค์ ชุดนอนหรือว่ารูปถ่าย
กระเป๋าสตางค์ชุดนอนหรือว่ารูปถ่าย
นอน ให้ถ่ายสิ่งของ
โดนกันทั่วหน้าเลยคิดว่ามันคืออะไรเดาอย่างเดียวแล้วครับไม่มีเหตุไม่มีผลคุณได้คะแนนนำขณะนี้นะฮะ2นะฮะเป็นชุดนอน
โดนกันทั่วหน้าเลย กระเป๋าชุดนอนรูปถ่าย
คุณเจี๊ยบครับเป็น รูปถ่ายไม่เหมือนกัน คุณติน่าครับเป็น รูปถ่าย เอาละฮะ2รูปถ่าย1ชุดนอน
ชุดนอน
มันคืออะไรครับสิ่งที่เอามาแกล้งโดนกันทั่วหน้ามันคือโอ้โหจะตั้งใจขนาดนั้น
เยอะจริง
มันคือ รูปถ่ายโอ้โห
ถ่ายค่ะคะแนนเปลี่ยนแล้วเจี๊ยบ
เอาละฮะ ตกลงคะแนนขึ้นมาและคะแนนนำเป็นคุณเจี๊ยบไม่เป็นไรมาดูเหตุการณ์ครั้งนี้ก่อนจัดเสนอหน่อยครับเอาคุณเท่งเปิด
ค่ะ ค่ะ มาเลยค่ะ
อายอยู่แล้ว
อย่าไปทำ
อายอยู่แล้วอย่างคุณเนี่ยก็อายนี่หน้าเดิม
แน่ทีแรกก็นึกว่าอำกันสนุกสนุกครับ แต่เป้าใหญ่เนี่ยอยู่ตรงนี้ครับ คุณปัญญานั่นเอง
หน้าแดงแล้ว
มีเปล่านี่ตัวเองมีเปล่า
นั่นมีการค้นตัวกันเกิดขึ้นครับ ไม่รู้แกแอบไปใส่ไว้ตั้งแต่ตอนไหน อันแน่มีรูปสาวอีกแล้ว ใครเนี่ยน้องอ้อนเกวลิน
ใส่กระเป๋าด้วย
ใครเอามันไป
มีใครใส่ที่ไหนล่ะ
พี่กาไม่ต้องเก็บรูปก็ได้เก็บตัวก็ได้ค่ะ
อันแน่น้องอ้อนเล่นแบบนี้ก็เข้าทางคุณหม่ำสิครับ
แสดงว่าต้องพกรูปพี่ปัญญาไว้ด้วยนั่นไหนดูดิ
เอาละครับคุณผู้ชม